โชคดีมีใจนะพี่นะ เอา ไอ้ยัง
ครับ สมัยก่อนผมเอาตังค์แอบไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่เปล่าไม่รู้
พอเราสตันไม่อยากเขาเปิดหรอพีมได้เปิดเลยมา
เออ
แล้วถ้ามันมีแล้วมีเป็นปันเลยอะไรน่ะ
โอ้โหก่อนกูปั่นรถถีบกูยัดติ๊กติ๊กอะ
<laughs>
ว่ามันหัว
เฮ้ยมีอยู่
เฮ้ย มีเว้ย
มีหน่อยเดียว
โอ้กรอบแล้ว
โอ้โห เชี่ย โอ้ย โอ้โหกันตายแล้วเนี่ย โอ้โหรถคันนี้มีมูลค่า100 บาทนะครับ บ้า
ก็มันกรอบขนาดนั้น
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแท็กเมียคุณนะครับว่า
ไม่ต้องครับ
คดีที่คุณเอาตังไปยัดที่เกะที่มันใช้ไม่ได้นั่นน่ะ
เอา
อันนั้นก็คดีแรกนะครับ อันนี้มีอีกคดีนะครับซ่อนเงินไว้ที่รถถีบนะครับ เขาไปเอามาแล้วครับเนี่ยฮะ
จ้างแล้วอ่ะมีกี่กิโลจ้างแล้วอ่ะ
นี่ใช่
เจ้า84 จากน้ำหนักเขา84กิโลนะครับนี่เป็นการ
ป่ะ
challenge ระหว่างลุงเล็กและลุงเปงนะครับตอนนี้ลุงเปง จะเริ่มวันที่1ไม่ใช่เหรอครับวันนี้ทำไมคุณเอามาแล้วคุณเปิดหัวก่อนเลย
คือหมายถึงว่าผมต้อง burn ร่างกายให้ผมเผาผลาญก่อนครับพอถึงวันที่หนึ่งปุ๊บผมรีบกินเยอะๆก่อนแล้วก็คราวนี้ผมลงทีเดียวเลยไง
นี่อันนี้เป็นไงฮะยางเป็นไงฮะแตกไงยัง
เพราะ ปกตินะครับในการปั่นนี่นะครับผมจะบอกให้ว่าปั่นปุ๊บมันไม่ได้ลดนะครับ มันจะกินข้าวอร่อยแล้วมันน้ำหนักมันจะชูดขึ้นก่อนพอจะชูดขึ้นกว่ามันจะไต่ระดับลงมาเนี่ยโอ้มันเหมือนกับว่ามันต้อง burn ไปเป็นนานนะครับ
ตอนนี้เป็นกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ
จากหัวเข่าข้างซ้าย ขวาพังตอนนี้ซ้ายพังแล้ว
ผมว่านะ เจ้าบ้านเป็นว่า แห่นี่ไอ้อย่างก็บอก
เป็นละไปเลย
ไปละไปเลยมาเป็นยัง
เอาละไปก่อน
แล้วพี่ไปประชีดยังกะเกียร์ดีแล้วกันเดี๋ยวนี้น้ำมันไปใส่แล้วกะ
ตอนนี้ยังใส่เกมจ้างเลยไง
กูไปช็อกตายก่อนแล้วเฮ้ยกูว่า ฉีดนะบอก โอ้ดีอยู่นี่ดีอยู่ผมฉีดละ เดี๋ยวผมจะหยอดโซ่ให้คุณแป๊บหนึ่ง ผมไม่เอาที่หยอดโซ่มาก่อนนะครับ นี่น้ำมันเคี่ยงเหลือนี้น้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวหยอดให้ไป นี่ เราหยอดให้ คุณมวลเป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักของเขานะครับ กินดีขี้เมินนะครับ
อันนี้คือ
คุณปั่นเลยครับคุณยกมาแล้วก็ปั่นเลยครับเดี๋ยวผมจะหยอดไปนะครับปั่นครับ
หมุนอะหมุน
บอกพี่ก็หมุนเลยผมหยอดเนี่ย เอาหมุนเลยเอาเดี๋ยวผมหมุนเอง เอาแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะ นี่หน่อยโอเค โอ้โห เขามีอะไรมันก็มีหมดนะครับคนนี้นะครับ แต่ก็ไม่เก่งสักอย่างนะครับ
คือ เอาไว้คุยกับเขาให้ได้รู้เรื่องแค่นั้นเอง
คนที่ปั่นก็ตายไปหลายคนแล้วนะครับตอนนี้ก็ <laughs> หมู่ที่ปั่นรถถีบนี่ก็จากไปหลายคนแล้วฮะ
อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
โอเคอ่ะไป ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาว่า ให้ไปหาหน่อยนะครับที่หน้าซูเหรียญนะครับน่าจะมีเหตุเล็กซิเดนอะไรสักอย่างจากพี่ประมวลนะฮะ <laughs> ผมแล้วตลกขนาด เขาบอกให้ผมมาหาเขาที่ซูเหรียญนะครับ แล้วเขาอยู่ไหน อ๋อเขาอยู่ร้านรถถีบนี่เองนะฮะ อะไรครับออกไปแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคุณป๊อกแป๊กแล้ว
ไม่ใช่ครับ รถหลุแล้วครับ
<laughs> อะไรไม่รู้ครับไปดูครับไปดูกัน
เอาเกียร์
เกียร์รู้ นั่นยังเหรอ
มันสายมันล็อกก็ละ
หรือว่าบากผูกหัวครับคุณซ่อนสตังค์แล้วก็บากผูกหัวหรือเปล่า
ซ่อนสตังค์แปะอะไรแม่ เพราะปกติเวลาปั่นมันต้องมีตังค์ติดตัวไปนิดหน่อยไง
แต่ยังไม่รู้ไปเดี๋ยวน่ะ
เกียร์ไหนก่อนแล้ว
เกียร์แล้ว
เอามาเซ็ตใหม่เซ็ตเกียร์ใหม่
อ๋ออันนี้มันแหลวอ๋ออันนี้มันแหลวละอ๋อแหลกแตกไปละ อ๋อ แล้วเปิ่นนัดช่างครับแฮมกี่วันครับเนี่ยนี่
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ได้กี่แล้วนะครับโอ้โหพระจันทร์เขากำลังไฟลุกโชนมาจากตัวเลย
แล้วพอโผล่ปุ๊บไฟหมอดมาไฟ
แล้วพี่เอาตังค์ออกมาล่ะ ตังค์มาล่ะ เอามาใกล้กัน ไอ้ตังค์ซ่อนเมียนะครับนี่บาปปกหัวนะครับ
ไม่ใช่ตังค์ซ่อนเมียตังค์ตั้งแต่สมัยปั่นรถถีบแต่ก่อนเนี่ยไว้ซื้อสปอนเซอร์
ประกอบล่ะ มันเปลี่ยนใหม่
ว่าตังค์ไม่ได้ใช้
ตังค์ไม่ได้ใช้ฮะ
เก็บลืม
ขี่ไปอวดผมไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โทรเรียกผมละ นี่ผมอุตส่าห์หยอดโซ่ให้นะเมื่อกี้หยอดโซ่ให้นะ มาละนะเรียบร้อย โอเคอ่ะพรุ่งนี้มาเอาแล้วกัน นะครับอันนี้เมื่อกี้ไปปั่นมาได้ ไปหนึ่งหนึ่งนะครับดูว่าจะลงเท่าไหร่
ประมาณ10 กิโลได้ครับ
โอ้มาถึงอ่ะ 1 2 3เมื่อเช้า84นะครับตอนนี้ หุยลงเลยว่ะ 83.5 ลงมา 0.5 แล้วครับ บอกฝากไปถึงลุงเล็กหน่อย
อย่างน้อย50 บาทเสร็จแน่ครับตอนนี้
ได้50 บาทแล้วหรอได้50 บาทแล้วหรอใช่ไหม